สำหรับที่นี่นะที่นี่เท่านั้นแผลหายเร็วสำหรับเตยเตว่าเบามากอ่ะไม่เจ็บการพักฟื้นอะอาจ <üst> จะมีเจ็บนิดนึงแต่มันไม่ได้ถึงกับแบบว่ามากจนเหมือนแบบลดสิบล้อมาทําเหมือนที่คนเขาเคยพูดกันไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนค่ะช่วงแรกเราอาจจะตกใจแต่เตยอยากจะบอกเลยนะว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อะทุกอย่างมันฟื้นตัวเร็วมากาส่วนตัวเองนะคะไม่เจ็บเลย เพื่อนน่ะเขาก็บอกว่าการทำสิ่งมันเจ็บแต่คือเราก็กลัวตอนแรกที่ทําก็กลัวแต่พอทีนี้พอทําไปแล้วจริงๆมันไม่เจ็บเลยแกระทั่งที่เราแบบนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี้ยเราออกลุกเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บจนเรารู้สึกเอะหรือ,อยาชามันยังมันยังมีอยู่แล้กระทั่งกลับบ้านก็ยังไม่รู้สึกอยู่ก็ถามว่าเจ็บไหมว่าแรกก็อาจจะเจ็บในอาทิตย์นึงแต่พอหลังจากธรรมดาที่ปก,ปกติขับรถได้ได้เรื่อนกก็เราก็กลัวนิดนึงค่ะแต่พอทำจริงๆที่บอกว่ามันชิลมากเลยค่ะ สบายมากเลยวันที่สองที่สามแล้วก็เดินปกติค่ะวันที่7็นี่พี่ก็ขับรถมาเองเลยค่ะแล้วก็ทํางานบ้านอะไรได้ปกติค่ะปกติค่ะเดินทางานบ้านได้ปกติสำหรับตัวหนูสองวันหนูก็ปกติแล้วค่ะพี่ไม่บวมไม่ช้ำเลยเจ็บน <laughs> ิดหน่อยแต่ว่าเออสีทนได้